สวัสดีครับ วันนี้ร้านตี๋โมบายนะครับผมก็ จะมาปลดล็อก เครื่องจีนนะครับ อันนี้ ลูกค้า ส่งมานะครับ เป็นเครื่องจีนนะครับของ Oppo นะครับ เป็นเครื่องก๊อปนะครับผมวันนี้เราจะมาปลดรหัส นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดสองข้างนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม เลื่อนลงมานะครับ ครับ พอกดเสร็จนะครับผมก็จะได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ ครับผม ครับผม เรียบร้อยครับ อย่าลืมนะครับทุกอย่างตัวนี้นะครับเป็น ข้อมูลทุกอย่างในเครื่องมันจะหายหมดเลยนะครับถ้าทำวิธีนี้นะครับผม ครับ โอเค ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ